ครับ คลิปที่สามสำหรับเอาปลามาลงบ้าน โป่งแห้งครับ ของเกียรติจุมแพครับ งวดนี้เอาปลาจีนยี่สกมาลงหลายครับ
ยี่สิบสามจุดสี่
อ่ายี่สิบสามจุดสี่ไป ครับ
ยี่สิบ
แปลว่าปกติเด็กน้อยไม่เล่นตรงนี้ แต่วันนั้นมีทางขึ้นไปลงอยู่ตรงนี้
ยี่สิบเอ็ดจุด หก
ยี่สิบเอ็ดจุดหกไป
วันนี้อ้นกินข้าวนอกบ้านหรือ
ก็เลี่ยงเหรอคือ
นี่อ้อย
ถ้าจะเลี่ยงเลยคือ
อ้อยเลี้ยงช้าง
เลี่ยงบัวถามคนนี้เหรอเลี่ยงคือ
สิบหกจุดเก้า
หกจุดเก้าไป สิบหกจุดเก้า
ทับท้องกันที อืม หนี
ยี่สิบ จุดหนึ่ง
เต้ง
ยี่สิบจุดหนึ่งไป
ยี่สกลองชั่งดู
ยี่สิบจุดหนึ่ง
ไม่มันมียี่สกอยู่ลองชั่งดูซิว่ามัน
ช่างไม่ช่างเอาปลาจีนเป็นปลากิน
ไม่ใช่เผื่อมันเข้ากิโลไงว่าเขาถ้าเราตั้งอยู่ที่สองโลมันจะเข้าไหมไปยี่สก ลองชั่งน้ำหนักดู
จากน้ำใส่เอา
น้ำออกอีกสักหน่อยครับ
ยินเดียว
สิบห้าจุดสี่ไปเฮ้ยสิบหกจุดสี่ หกจุดสี่ไป อ่าคลิปนี้เอาเท่านี้กันครับปล่อยน้ำออกกันครับ